สวัสดีครับ เสียงกรี๊ดหน่อยดังกว่านี้มา ได้ปลดปล่อยพลังหน่อยหล่อไหมครับ ร้องเพราะไหมครับ กระจ่างใสไหมครับ เพราะว่าไดมอนด์ Love you สวัสดีนะครับผม วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผม รู้สึกอย่างไรบ้างได้มาร่วมงานกับ KiehlsThailand วันนี้ครับ
โอ้ ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับพี่พีคิวส์นะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนนี้เยอะมากๆเลยนะครับผม
ครับผมอยากให้ทักทายครับคุณแม่แม่คุณพี่สาวที่มารอกัน น้องไดมอนด์ครับมารอตั้งแต่ประตูห้างเปิดเลยครับ10 โมงแล้วมาจองที่กันสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับทุกคน นะฮะก็วันนี้มาร่วมงาน Kiehl's นะครับผมก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฝากอะไรดีครับเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าหัวใจของไดมอนด์ครับ
ผมว่าทั้งสองอย่างเลยดีกว่า
คุณแม่แม่คุณพี่สาวพร้อมรับอยู่แล้วใช่ไหมครับเต็มที่เลยหัวใจสี่ห้องนี่ยังว่างเลย
ครับผม
หน้าใสมากๆพี่นุกอยู่ใกล้นี่แบบว่าออร่ากระจ่างใสมากๆเลยเพราะว่าอะไรครับ
ผมว่าผมใช้ Dark Spot Serum ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทุกคนไม่เชื่อ
นี่ขนาดเริ่มสัมภาษณ์ก็ขายของเก่งแล้วนะเพราะฉะนั้นผู้บริหารครับในฐานะ brand ambassador เห็นบอกว่าใช้ด้วยตัว Kiehl's Dark Spot Serum ครับ
เพราะว่าจริงๆผมว่าเราเป็นวัยรุ่นนะครับว่าวัยรุ่นก็จะมีปัญหาเรื่องสิว
ครับ
แล้วพอสิวแล้วเราก็จะไปบีบมันนะครับพอบีบปุ๊บมันก็จะเกิดการระคายเคืองทำให้เกิดจุดด่างดำ
มีใครไหมเป็นสิวแล้วชอบบีบสิวอะครับหนูค่ะทางนู้นด้วยมันใช่ไหมครับสนุกใช่ไหมบางทีบีบแกะเนี่ยรู้ไหมก็คือจุดด่างดำ
เนี่ยมีคนถามว่าไดมอนด์เซรั่มหายไปไหนใช้เซรั่มอะไรเนี่ยอันนี้เซรั่ม Dark Spot Serum
ครับผม Kiehl's Dark Spot Serum เลยตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสจะได้ผิวใสแบบนี้เลยพี่นุ๊กยืนใกล้นี่แบบว่าแอบตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าน้องหน้าน้องใสมากมีคำถามสั้นๆเลยครับเกิดมาเคยรู้จักคำว่าสิวไหมครับ
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักนะ
ครับผม
รู้จักคำว่าจุดด่างดำไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักแต่ว่าใช้ตัว Kiehl's Dark Spot Serum นั่นเองเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราได้รู้จักนะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราได้มาเปิดตัวในวันนี้ด้วยบอกได้เลยว่าไดมอนด์ครับนอกเหนือจากกระจ่างใสแล้ว
ครับ
ถ้าผิวเรียบเนียนด้วยดีไหม
ดี เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพี่เขาก็ซิบมาบอกว่ามีตัว
ครับ
product ใหม่บอกว่า landing วันนี้เลย
ถูกต้องวันนี้นะครับเราจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยบอกได้เลยว่าโดนป้ายยาแน่นอน
จริงหรือเปล่า
จริงแน่นอน
แน่นอนครับเราจะมาป้ายยาด้วยกันนะครับผม
เตรียมตัวเลยนะครับ ป้ายยาพร้อมๆกันตรงนี้มีเสียตังค์แน่นอนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความกระจ่างใสนะครับไม่รอช้าถ้าจะให้พี่นุ๊กแนะนำก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่อาจจะแค่รู้แค่แบบผิวผิวเปลือกๆนะครับใช้แล้วหน้ากระจ่างใสใช้แล้วผิวเรียบเนียนแต่วันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้เชี่ยวชาญในช่วงไฮไลท์ของเราเลยนะครับ Skin Talk Special Guest ครับที่จะมาพูดคุยถึงเคล็ดลับการดูแลผิวทำอย่างไรให้หน้าใสทำอย่างไรเหมือนเปิดไฟผิวแบบนี้
ผมนี่เตรียมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวเรื่องทำได้ยังไงให้ผิวใสมาเยอะมากครับ
ครับ ไดมอนด์อยากจะรู้อะไรถามได้เลยนะครับว่าใช้ตัวนี้บ่อยแค่ไหนใช้วันละกี่ครั้งนี้ถามได้เลยในทุกๆปัญหาผิวนะครับวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าทุกท่านแขกผู้มีเกียรติของเราผู้เชี่ยวชาญน่าจะพร้อมรออยู่แล้วนะครับเป็น Beauty Influencer แถวหน้าของเมืองไทยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสมัยผม ไม่นานที่ผมเต้นเพลง ด้วย เป็นแฟนคลับด้วยนะครับผมและตอนนี้ครับ น่าจะพร้อมอยู่แล้วส่งเสียงปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังๆได้ไหมครับ เตรียมตัวสักนิดหนึ่งครับและโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านแรกครับกับ Education Manager KiehlsThailand คุณฟ้าดวงกมลบุญเจริญ ผู้เชี่ยวชาญจาก Kiehl's ครับเรียนเชิญครับและอีกหนึ่งท่านคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีดู YouTube ประจำ TikTok ประจำครับคุณโมเมนภัสสรบูรณสิริ พี่โมเมเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ ผู้เชี่ยวชาญของเราทั้งสองท่านครับ และน้องไดมอนด์ครับเดี๋ยวเชิญนั่งเลยเตรียมคำถามไปเลยครับวันนี้อยากจะถามเรื่องอะไร ในเรื่องของปัญหาผิวต่างๆครับก่อนอื่นครับอยากจะให้คุณฟ้าครับขอเรียกคุณฟ้านะครับผมแล้วก็พี่โมเมนะครับคุณโมเมแนะนำตัวทักทายแขกผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณโมเมแล้วก็น้องไดมอนด์ด้วยค่ะ
ครับ สวยไหมครับ น่ารักไหมครับ หนึ่งในผู้บริหารของคิวนั่นเองส่วนใหญ่ผู้บริหารด้านหน้านี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะครับผมพี่โมเมครับแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับของน้องไดมอนด์ทุกท่านด้วย สวัสดีน้องไดมอนด์ด้วยนะคะ น้องหน้าใสจริงอันนี้พี่ยืนยันนะ ใสจนที่แบบตายแล้วเราจะต้องสู้ยังไงให้ใสเท่าน้องเนี่ย
เขินไปหมดแล้วครับ
อยากหน้าใสทำยังไงนะครับใช้คิว น่ารักมากๆเลยเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มคำถามไปพูดคุยกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นครับอยากจะถามคุณฟ้าสักนิดหนึ่งครับ Education Manager KiehlsThailand ครับในเรื่องของปัญหาผิวหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยกังวลมากในเรื่องของความไม่กระจ่างใสมีรอยดำรอยแดงหรือ รอยแผลเป็นจากสิว วันนี้ครับปัญหาผิวเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างครับ
ก็เวลาที่เราโดนแสงแดดมากๆนะคะหรือว่าผิวของเราเกิดการอักเสบภายในเนาะก็จะมีการส่งสัญญาณไปให้ผิวปกป้องตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะผลิตเม็ดสีเมลานินออกมา
ครับ ครับ
เองซึ่งเม็ดสีเมลานินเหล่านั้นนะคะมันจะถูกผลิตออกมามากเกินไป
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาความหมองคล้ำจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆได้นั่นเอง
ครับผม ในเรื่องของแสงแดดนี่เราหลีกหนีไม่พ้นนะครับอากาศประเทศไทยก็ต่อให้3ฤดูก็จริงก็แดดแรงทุกฤดู
ไฟด้วยเช่นกัน
อ๋อสปอตไลท์อย่างนี้ด้วย
จอคอมพิวเตอร์นะคะสปอตไลท์ต่างๆนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการผลิตเม็ดสีเมลานินในผิวได้มาก
อ๋อ ครับผมมาสอบถามพี่โมเมกันบ้างครับในเรื่องของส่วนตัวครับมีปัญหาผิวหน้าความไม่กระจ่างใสหรือจุดด่างดำอย่างไรบ้างครับ
เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นคนที่เริ่ม ผิวหน้าตั้งแต่เด็กเราทำงานเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กเนาะเราก็แบบว่าไม่เคยล้างหน้าถูกสมัยนั้นเพราะเราไม่มี
ครับ
YouTube ดูเราไม่มี beauty blogger
ไม่มีท่านต่างๆมาแนะนำ
ไม่มีแบบ เรามีแต่ magazine ซึ่งก็ถามไม่ได้เป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะก็จะไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงแน่นอนว่าทุกคนในช่วงวัยรุ่นอย่างที่น้องบอกอะบางทีแบบพอเราเห็นจุดด่างดำหรือเห็นสิวขึ้นมาเราอยากจะไปยุ่งกับเขาไง
ครับ ครับ
เราอยากให้เขาหายไปให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่ยาวกว่าเดิมส่วนตัวโมเองถ้าติดตามกันมาก็น่าจะทราบว่า suffer กับสิวมานานนะคะสิวในวัยผู้ใหญ่พี่ก็เป็นนะคะน้อง
ครับ
ไม่ใช่แค่วัยรุ่นอย่างนี้อย่างเดียวบางทีพอน้องบอกอายุแล้วพี่บอกว่าตายแล้วพี่ก็รับบทคุณแม่ได้เหมือนกันนะคะคือเราก็เป็นเหมือนกันแล้วก็มันจะถ้ายิ่งเป็นสิวอักเสบเรารู้สึกว่ามันจะทิ้งรอยดำเอาไว้นานมากกว่าปกตินะคะแกะไม่แกะนางก็ดำอยู่ดีอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยที่ทำให้เริ่มใช้
ครับ
Clearly Corrective Dark Spot Solution
ครับผมนั่นคือตัวแรกเลยที่รีวิวมาอย่างยาวนานแล้วก็ใช้มานานด้วย
70 ปีค่ะอยู่กันมาเกือบ10
ปีใช่ไหมครับ
ปีค่ะเซรั่มตัวนี้ค่ะ
โอ้ ครับผม
ยังสิ
ไดมอนด์
อย่าย้ำสิ อันดีนะคะน้อง
ไดมอนด์แหละครับมีปัญหาผิวอย่างไรบ้างพี่แอบถามไปเมื่อกี้เลยแล้วมีปัญหาในเรื่องของสิวบ้างไหม
มีครับผมเพราะว่าเวลาเราซ้อมเต้นบ่อยๆอย่างเงี้ยครับเวลาเราเหงื่อออกหรือว่าเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสิวที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นคนที่ทำงานบ่อยด้วยครับแล้วก็อย่างที่พี่ฟ้าบอกครับเพราะว่าเราเจอสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำให้หน้าเรา
อืม ครับ อืม
ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จะเกิดบ่อยบ่อย
ออกกำลังกายกลางแจ้งไหมครับ มีไหมด้วยใช่ไหม
มีครับก็มีไปวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อบางทีแดดนะครับที่ทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำเนาะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่แบบมี activity เนาะแบบตีกอล์ฟอยู่กลางแดดนานๆนะคะ
ครับ
ก็จะก่อให้เกิดปัญหาเหล่านี้ได้
คราวนี้แหละครับเราจะมารู้ถึงปัญหาและก็วิธีการดูแลกันบ้างครับถามคุณฟ้ากันสักนิดหนึ่งครับพูดถึง item เพื่อผิวกระจ่างใสริ้วรอยต่างๆลดเลือนลงกับ Kiehl's Dark Spot Serum Clearly Corrective Dark Spot Solution นะครับที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยยาวนานมาถึง 7 ปีซ้อนทำอย่างไรถึงอยู่ได้ยาวนานและเป็นอันดับหนึ่งขนาดนี้ครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าส่วนผสมสำคัญค่ะที่อยู่ในตัว Dark Spot Serum ของ Kiehl's นะคะที่ไม่เหมือนใครค่ะเรามี
ครับ
Activated C หรือว่าอนุพันธ์วิตามิน C ค่ะที่เขาแบบทำหน้าที่ในเรื่องของการเข้าไปนะคะเป็น anti cluster ยิงเจ้าตัวเม็ดสีเมลานินที่เกาะกลุ่มกันนะคะให้กระจายออกแล้วก็ค่อยๆ neutralize ให้เขาจางลงไป
ครับ
รวมถึงช่วยปกป้องการเกิดเม็ดสีเมลานินใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยนะคะ
ครับผมและเห็นบอกว่าเคยดู YouTube พี่โมเมเหมือนกันบอกว่าใครที่มีปัญหา มีจุดด่างดำแนะนำอะไรดีมีตัวรอยแผลเป็นจากสิวแนะนำอะไรดีพี่โมเมจะแนะนำ Kiehl's Dark Spot Serum เสมอเพราะอะไร
คือเรารู้สึกว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่องจริงๆอะค่ะมันเห็นผลได้ค่อนข้างเร็วถ้าเปรียบเทียบกับอื่นๆในท้องตลาดนะคะเพราะเราเชื่อว่าทุกคนตอนนี้
ครับ
ไม่ได้แค่อยากจะหน้าใสแต่อยากหน้าใสเร็วๆซึ่งบางทีจริงๆมันไม่ได้มีทางลัดหรอกแต่ว่าถ้าเรามี
อืม
skincare routine ที่แน่นอนใช้เป็นประจำนะคะตามที่
ครับ
Kiehl's เขาแนะนำเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเห็นผลได้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องที่ว่าคุณอยากลดเลือนจุดด่างดำอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ผิวหน้าที่กระจ่างใสด้วยเนี่ยถ้าใช้อย่างต่อเนื่องมันก็จะเห็นผลตรงนั้นค่ะ
ครับผมอย่างน้องไดมอนด์เองก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วกับ Kiehl's Dark Spot Serum บางทีผู้ชายครับเป็นกันไหมครับว่าไม่ทาไปแล้วไม่ชอบเหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้รู้สึกว่าซึมเร็วบางเบาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าปกติแล้วความเป็นผู้ชายอะครับคือเราจะชอบอะไรที่มันเป็นรวดเร็วเวลาเราจะออกจากบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะแบบล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะทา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 แล้วเราก็จะรีบออกไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำ
ครับ
activate ต่างๆครับ
ครับนั่นคือวิธีการนะครับที่หลายๆคนสามารถที่จะนำไปเริ่มฟื้นบำรุงผิวสำหรับคนที่มีรอยดำรอยแดงหรือฝ้ากระจุดด่างดำได้นะครับและในวันนี้ครับอีกหนึ่งความประทับใจกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ Kiehl's Dark Spot Serum นะครับตัวดังของเราแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวขวดสีฟ้านะครับนั่นก็คือตัว Kiehl's Corrective Triple Active Peel ครับตัวนี้ Very จึ้งพิเศษอย่างไรบ้างครับ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวนะคะที่ช่วยผลัดได้อย่างอ่อนโยนใช้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมนะคะจาก AHA BHA แล้วก็ PHA นะคะในปริมาณที่พอเหมาะนะคะแล้วก็มีส่วนผสมอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว Copper Gluconate ที่ช่วยลดในเรื่องของอาการระคายเคืองที่อาจจะเกิดจาก การผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะเลยทำให้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะอ่อนโยนต่อผิวนะคะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองหรือว่า
ครับ
feeling ที่ไม่สบายผิวตามมา
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมครับพอพูดถึง AHA PHA BHA นะครับหลายๆท่านกังวล
จริงๆผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เรามีการทดสอบกับอาสาสมัครที่เป็น sensitive skin นะคะแล้วก็ พบว่านะคะไม่มีอาการระคายเคืองแต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่ตอนนี้ปราการผิวอาจจะยังไม่แข็งแรงก็แนะนำว่าอาจจะใช้ moisturizer เสริมเข้าไปใน routine เพิ่มด้วยนะคะเพื่อทำให้ ผิวของเราเนี่ยค่ะสามารถฟังก์ชันได้ดีขึ้น
ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามเดียวกับผมนะครับว่าพอบอกว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่ทำไมเป็นน้ำสีฟ้าๆครับ ใช่ไหมทำไมเป็นน้ำสีฟ้าๆนะ
อันนี้เราไม่ได้ใส่สีเลยนะคะแต่ว่าได้มาจากส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นะคะที่ชื่อว่าตัว
ครับ
copper gluconate นั่นแหละที่ช่วยในเรื่องของการลดอาการระคายเคืองนะคะ ซึ่งส่วนผสมชิ้นนี้ค่ะเขามีสีฟ้าโดยธรรมชาติอยู่แล้วพอเรานำไปใส่ในสูตรของผลิตภัณฑ์ก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีสีฟ้านั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ก่อนมาทำงานนี้นะครับแอบเข้าไปใน YouTube ของพี่โมเมนะครับว่าจะเป็นคนแรกได้ลองใช้หรือยังนะแต่เข้าไปดูแล้วยังไม่ลงนี่แอบซ่อนอะไรหรือเปล่านะวันนี้ได้ลองใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
จริงเราได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เดินทางนิดนึงแล้วก็ได้รีบกลับมาลองนะคะ
ครับ
ก็สาเหตุที่ยังไม่มีเพราะขอลองก่อนไง
อ๋อ
ยังไม่มีไงแต่ว่าได้ใช้มาประมาณเกือบ3 สัปดาห์
ครับ
นะคะก็คือจริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าหลายๆคนพอได้ยินว่ามันเป็น peel มันมีคำว่า peel แอบอยู่ข้างหลังแล้วมันมีคำว่า acid ก็คือกรดเราจะมีความกลัวเขานิดนึงว่าเฮ้ยเราจะลอกคราบหรือเปล่าหรือเราจะลอกเป็นแผ่นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะแต่อันนี้ต้องเคลมก่อนว่าเราไม่ใช่คนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วเรามี
น่าจะลอก ครับ
routine ในการใช้ที่ไม่ได้ใช้กรดเยอะจนเกินไป ก็เลยทำให้เห็นว่าจริงๆพอเราสามารถที่จะผลัดเซลล์ผิวด้านนอกตัว Clearly Corrective Dark Spot Solution มันทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
นะคะเพราะว่าแน่นอนอย่างที่เมื่อกี้คุณริชาร์ดได้บอกไปว่าถ้าเกิดเราไม่ดูแลด้านนอกให้มันสามารถผลัดไปก่อนเราจะไม่สามารถบำรุงลึกเข้าไปถึงข้างในได้แล้วจริง Clearly Corrective Dark Spot Solution เองอะถ้าผิวด้านนอกเราได้รับการผลัดอย่างดีเขาจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะคุณฟ้าเพราะฉะนั้นเรามองว่าพอมันใช้คู่กันปั๊บอะ
ครับ
เห็นผลที่ชัดขึ้นแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าหลายๆคนอาจจะใช้ retinol ของ Kiehl's อยู่ด้วยบอกเราจะผลัดมันทุกขั้นตอนเพราะว่าฉันอยากมีผิวใหม่ตลอดเวลานะคะ
โอ้ยเลยครับ
ใช่ไหมคะถ้าส่วนตัวโมเมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแต่เราจะเลือกว่าเราจะใช้ acid ตัวไหนในตอนไหนเพราะว่าสำหรับโมเมถ้าเกิดใช้ทั้งตัว peel ใช้ทั้ง Clearly Corrective Dark Spot Solution แล้วไปใช้ retinol อีกเนี่ยสำหรับเราเราอาจจะรู้สึกว่าในวันบางวันปราการผิวเราไม่แข็งแรงที่คุณฟ้าบอกมันจะเยอะไป
ครับ
ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งใจเร็วว่าถ้าเราบวกเข้าไปทุกคนแล้วเราจะแบบใส่เร็วใจเย็นๆก่อนค่อยๆแล้วก็ลองฟังผิวตัวเองมากขึ้นค่ะว่าตอนนั้นเราต้องการอะไร
ครับ
แต่จากที่ลองใช้แล้วอยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสลอง เพราะว่ามันช่วยทำให้เจ้าตัว Dark Spot Solution ทำงานได้ดี
นั่นคืออีกหนึ่งข้อมูลดีๆเป็นไงบ้างครับ
เคยลองแล้วครับ เคยลองแล้วครับเพราะว่า
เนื้อสัมผัสยังไงบ้างครับ
ผมลองแล้วนะ
ลองแล้วใช่ไหมพี่เห็นละ
ก็สัมผัสเบามาก
เบามากใช่ไหม
ก็แล้วก็ผมรู้สึกว่า
ซึมเร็วไหม
ซึมเร็ว
ซึมเร็ว
เหมาะสำหรับผู้ชายด้วย
อืม
ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่ากำลังจะมีคำถามครับว่า
ครับ
routine นะครับก็คือใช้ตัวสีฟ้า
ตัวไหนก่อนนะใช้ตัวไหนก่อนเป็นคำถามแบบแมนๆมากเลยผู้ชายมากๆถามแทนทุกๆท่านด้วยถามแทนพี่ด้วยยังไม่รู้เหมือนกันครับใช้ตัวไหนก่อน
แนะนำให้ลงตัว Triple Acid Peel ก่อนนะคะ
สีฟ้าก่อน
ใช่หลังจากที่เราล้างหน้ารอให้หน้าแห้งสนิทสักพักหนึ่งเพราะว่ากรดจะทำงานได้ดีในผิวแห้งนะหลังจากนั้นเราก็ลง Triple Acid Peel ลงไป
อืม
เราก็ตามด้วย Dark Spot Serum ได้เลย
อ่า
เพิ่มได้ไหมคะ
ถามเลยครับ
ก่อนจะรีวิวเป็นแล้วเราต้องเว้นระยะนานไหมคะ ของโมเมเนี่ยพอมันซึมปุ๊บก็ใช้ตัวที่สองต่อได้เลย อันนี้ก็คือ
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แล้ว
แล้วก็มีอีก trick หนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อแบบว่าวันนั้นเราอยากได้การ scrub แบบเบาๆ เราสามารถ drop ตัว Triple Acid Peel ลงบนสำลีนะคะแล้วก็ใช้เช็ดนะคะได้เลย
อืม อืม
ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแบบทั้ง chemical แล้วก็ physical ได้เลยค่ะ
โอ
ที่รถแล้ววันนี้
้ เป็นอย่างนี้นี่เองถ้าสมมติครับผมถามแทนในฐานะเป็นลูกค้าของ Kiehl's ครับใช้ทุกผลิตภัณฑ์เลยไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์ dark spot ครับผลิตภัณฑ์ตัว Kiehl's retinol ต่างๆ super serum เรียงลำดับยังไงดีครับ
ถ้ามีการใช้ Calendula Toner อยู่แล้วใน routine นะคะ ก็จะแนะนำว่าลงตัว peel ก่อน รอให้ผิวแห้งนะคะแล้วก็ตัว Calendula Toner ค่ะเขามีฤทธิ์ในเรื่องของการปลอบประโลมผิวเนาะ
อืม
ก็พอผิวแห้งสนิทเสร็จปุ๊บค่อยลงตัวโทนเนอร์ค่ะ ก็จะยิ่งช่วยลดอาการระคายเคืองจากการผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ
อ่า ถ้าไม่ถามก่อนเนี่ยผมคิดว่าผมลงผิดแน่นอนเพราะว่าคิดว่าลงโทนเนอร์ก่อนตัวแรกเตรียมพร้อมสำหรับการบำรุงครับ
แต่ว่าถ้าใช้โทนเนอร์นะคะชนิดอื่นนะคะ
ครับ
ก็แนะนำว่าลงโทนเนอร์ก่อนแล้วรอให้ผิวเราแห้งสนิทก่อนนะคะ เราค่อยลงตัว peel เนาะเพราะว่าจริงๆโทนเนอร์เขาจะมีค่า pH อยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 5.5 เพราะว่าเขาช่วยปรับสภาพผิวหลังจากการล้างหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นรอให้เขาแห้งสนิทก่อนเราค่อยลงตัว peel ก็จะได้ไม่ลดประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ลง
ขึ้นอยู่กับว่าโทนเนอร์ตัวไหน
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่โมเมมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปถามหลังไมค์อะค่ะเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วอยากให้ลองนะคะถ้าเกิดวันนี้ใครแบบยังไม่ได้มีโอกาสลองเนื้อสัมผัสดูก่อนก็ได้ค่ะแต่แน่นอนว่าเรื่องของ routine เนี่ยอย่างที่เราอยากจะย้ำเสมอว่าให้ฟังผิวตัวเองแล้วก็ลองเลือกที่จะใช้บางอย่างนะคะแล้วก็ดูว่าวันนี้ผิวของเราต้องการอะไรแต่ทำให้มันต่อเนื่องอะค่ะบางทีเราเห็นแค่แป๊บเดียวใช้แล้วแบบอาจจะยังไม่ทันใจ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราถ่าย TikTok กันแป๊บเดียวนะคะ
อืม
ไม่สกินแคร์ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวเขานิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเห็นผลว่ามันช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ครับจากที่พี่โมเมใช้มาครับเว้นระยะนานแค่ไหนครับที่สลับกันใช้
อ๋อจริงๆแล้วแต่วันเลยค่ะคือเราสามารถที่จะสร้าง routine ของเราได้เราเชื่อว่า beauty blogger ทุกๆท่านนะคะ influencer ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเรามองผิวตัวเองวันนั้นว่าวันนี้เรารู้สึกว่ามันต้องการการผลัดเซลล์ผิวแบบเดี๋ยวนี้เลยไหมหรือว่าเราใช้เรตินอลต่อเนื่องอยู่แล้วเป็นเวลานานแล้วเราคิดว่าผิวเราสามารถที่จะ tolerate ได้ก็ใช้รวมกันได้คือ Kiehl's ก็ไม่ได้บอกว่าต้องดึงตัวเรตินอลออก
อืม
แต่แค่ว่าต้องดูก่อนว่าตอนนี้ปราการผิวของเราเป็นยังไงถ้าปราการผิวมีปัญหากลับเข้าสู่มอยเจอไรเซอร์ของ Kiehl's ได้เลยค่ะและแอบอยากจะบอกอีกตัวหนึ่งว่าตอนนี้มันจะติด favorite นะคะก็คือตัว balm stick ของเขานะคะลองดูนะคะตัวนั้นช่วย barrier ได้เร็วมากๆค่ะลองใช้ควบคู่กันดูคืออย่าใช้แต่กรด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 
ครับ
นะคะชุ่มชื้นต้องกลับมาด้วยแล้วก็อย่าลืมกันแดดอันนี้คือสุดทางเลยนะคะถ้าใช้กรดครบทุกตัวทากันแดดด้วยนะคะกันแดดเขาก็เลิศอยู่นะคะขอแนะนำให้ลองแล้วก็เช้าตื่นมาก็คือเราผลัดไปแล้วเราต้องปกป้องเขาด้วยค่ะและรับรองว่าใสแน่
ครับผมไดมอนด์ครับทาหรือเปล่ากันแดด
ทาครับปกติก็ทาเดี๋ยวนี้เริ่มมาทาแล้วครับผม
ทานะ อ่า ครับ
อย่างพี่โมเมพูดเมื่อกี้ผมก็อยากลงไปซื้อเลยครับ
หน้าใสแปลว่าเขาต้องทำครบรูทีนนะคะ
<laughs> ผมว่าใช่ครับครบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับแล้วก็วันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่าตัวเองมีปัญหาผิวอย่างไรบ้างนะครับเป็นคนที่ผิวแห้งผิวมันผิวแพ้ง่ายวันนี้ในงานของเรามีตรวจวิเคราะห์ผิวให้ฟรีด้วยนะครับกับ Kiehl's Derma Leader Skin Analysis ข้อดีคือเราจะได้รู้จักผิวของเรามากยิ่งขึ้นถ้าสมมติเรามีจุดด่างดำมากก็จะได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องผิวแห้งมากๆก็ใช้เป็นตัวมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ครีมบำรุงอื่นๆได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายนี้ครับอยากจะให้ทั้ง3ท่านครับฝากถึง2 item duo เปิดไฟให้กับผิวของ Kiehl's กันสักเล็กน้อยครับน้องไดมอนด์ครับอยากจะฝากถึงสาวๆในการดูแลผิวอย่างไรและก็ผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็ อยากจะให้ทุกคนได้ลองนะครับ เพราะว่าผมนะครับก็ได้ลองตัว Dark Spot Serum ไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่มี Triple Acid Peel นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า ใช้ทั้งสองตัวน่าจะเห็นผลได้ดีที่สุด
ครับ หน้ากระจ่างใสด้วยผิวเรียบเนียนด้วย ข้อมูลเขาพร้อมมากเลยอ่ะเมื่อกี้น้องพูดผมว่า นะพร้อมมากๆเลยและเนื้อสัมผัสบางเบาด้วยนะครับเหมือนน้ำเลยเนาะแต่ที่น้องไดมอนด์ได้ลอง ครับผมแล้วพี่โมเมล่ะครับอยากจะฝากอะไรถึงสาวๆแล้วก็คุณแม่ๆแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ตรงนี้กันบ้างครับ
ก็ไหนๆวันนี้ก็มาร่วมงานแล้วนะคะจริงๆอยากให้วิเคราะห์ผิวดูสักนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราทราบว่าผิวของเราต้องการอะไรอะค่ะเราจะสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกกับเราแล้วก็ทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจมากที่สุดนอกเหนือจากนั้นก็เดี๋ยวรอดูรีวิว เต็มๆของ 2 ตัวนี้ได้ในช่องของโมเมนะคะ
ฝากชื่อช่องหน่อยฝากชื่อช่อง
เดลี่เชรีค่ะ
เดรี่เชรีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดหัวใจกด5ดาวด้วยนะครับผมแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้านี้ถ้าหากมีคำถามมีข้อสงสัยเดี๋ยวจบกิจกรรมบนเวทีถามได้เต็มที่เลยนะครับสุดท้ายเจ้าบ้านของเราครับคุณฟ้าครับอยากจะฝากถึงแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ตรงด้านนี้อย่างไรบ้างครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวเรียบเนียนกระจ่างใสดุจ glass skin นะคะก็ฝากคู่หูดูโอของเรานะคะ Triple Acid Peel กับ Dark Spot Serum เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็เขาจะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะจากการเกิดเม็ดสีเมลานินที่มากเกินไปแน่นอน
ครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เสร็จกิจกรรมตรงนี้สามารถไปลงทะเบียนรับไปทดลองใช้ได้นะแล้วก็วันนี้ใครจะซื้อบอกเลยว่าโปรโมชั่นคุ้มค่ามากๆนะครับลด 10% และของแถมเยอะมากๆนะครับกับ 2 ผลิตภัณฑ์ครับที่ควรมีติดในโต๊ะเครื่องแป้งของเรานั่นเอง2 item hero ครับเพื่อผิวกระจ่างใสและก็ผิวเรียบเนียนขั้นสุดเปิดไฟให้กับผิวนะครับผมเชื่อได้เลยว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับแม่ๆพี่สาวทุกท่านคงจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการดูแลผิวบำรุงผิวกันอย่างครบถ้วนวันนี้ครับเตรียมตัวปรบมือดังๆหรือส่งเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมครับกับข้อมูลรายละเอียดต่างๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฟ้าคุณโมเมและก็น้องไดมอนด์ด้วย ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับอยู่กับเราบนเวทีก่อนครับ อยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับข้อมูลต่างๆหลายๆคนก็สามารถที่จะไปปรับใช้ในทุกๆวันได้นะครับเอาล่ะณโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญครับทางผู้บริหารของเราครับให้เกียรติขึ้นถ่ายรูปบนเวทีผมขอเรียนเชิญคุณริชาร์ดบัวครับ Brand General Manager ของ KiehlsThailand